แผลใหม่ล่าสุดช่างบอยเพิ่งคิดค้นมา สามารถมองทะลุฝาได้โดยที่ไม่ใช่ฝาจอ มันจะเป็นอะไรเราไปดูรีวิวพร้อมๆกันครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระราม2นะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยหลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ช่างบอยจะมารีวิว อุปกรณ์ตัวใหม่ที่ช่างบอยเพิ่งคิดค้นทำขึ้นมาตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ เป็นโมเดลนะครับ ผมก็ มันจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
มาดูนะครับ อันนี้คือฝางานนะครับ ฝางาน ขอให้เล่นกับฝานี้ฝาเดียวเลยเป็น
อันนี้
ฝาพลาสติกนะครับ เป็นฝาพลาสติก ข้อดีของมันตรวจแม่เหล็กไม่เจอ ตรวจแม่เหล็กไม่เจอแบบนี้เลย ตัวตอดไม่ร้อง ตัวตรวจโลหะ ตรวจไม่เจอ ทุบฝาก็ยังไม่เจอเลย สรุปแล้วฝานี้คือฝาวัดดวงเลย ฝานี้ วิธีการเล่นของมันคือตัวนี้นะครับ ช่างบอยเพิ่งทำออกมาใหม่ อยากให้พี่น้องแฟนเพจได้ดูเป็นคนแรก ๆ เลยนะครับ ของช่างบอยเนี่ยจะทำคลิปออกมาอะไรที่ใหม่ๆ ช่างบอยจะเอาไปลงในคลิปให้ดูนะครับ ดูไว้เป็นวิทยาทาน ใครมีเหลี่ยมเล่นเอาไปเล่นนะครับ ใครมีเหลี่ยมเล่นเอาไปเล่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากได้ดูคลิปเป็นคนแรกๆนะครับ ลองกดติดตามไว้มาเข้าเรื่องของฝาตัวนี้นะครับ อันนี้สามารถมองทะลุได้เหมือนที่พูดตั้งแต่
ต้น
ไตเติ้ลเลย พูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าสามารถมองทะลุได้ คือเรามีอุปกรณ์ของเรามีแค่ฝา แล้วก็มีเป็นตัวยิงของมัน ตัวยิงของมันสามารถแปลงเข้าซองบุหรี่ได้ แปลงเข้า โทรศัพท์ได้นะครับ เราเลือกเลยว่าเราจะแปลงเข้าอะไร แต่ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ ตัวต้นแบบ ลักษณะการเล่นของมันคือ เป็นลักษณะแบบนี้ พอเจ้ามือเขย่ามาปั้งแบบนี้ใช่ไหมเราทำยังไงก็ได้ให้โทรศัพท์เข้าไปอยู่ใกล้ลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับ
อาจจะ ทำเป็นถือโทรศัพท์
โทรศัพท์เข้าไปอยู่ใกล้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ
หรือทำเป็นถือซองบุหรี่เห็นไหม ชัดเจนเลยเห็นไหม
เห็นไหมครับ
นะครับ นะครับ
ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับฝานะครับ
เห็นไหม
ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรกับฝานะครับ
เห็นไหม เห็นไหม อันนี้3 4 5นะครับ
ดู3 4 5นะครับ เห็นไหม
ชัดเจน
เวลาเราเล่นเราอาจจะจับโทรศัพท์ไว้ประมาณนี้
นะครับ
จับโทรศัพท์ไว้ประมาณนี้ให้มันยิงเข้าไปทะลุไปเลยให้มันยิงเข้าไปทะลุ
นะครับ
เห็นไหมครับ เห็นไหม
ตัวนี้ก็เป็น66เอี่ยวนะครับผมก็ชัดเจนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยิง
หรือเราจะไปเล่นเป็นหน้าม้าก็ได้นะครับ เล่นเป็นหน้าม้าเล่นกับฝาเราอยากเล่นแบบไม่มีหลักฐานนะครับ บางคนอยากเล่นแบบไม่มีหลักฐาน
นะครับผม
พอเขย่าเข้ามาปั้งแบบนี้ใช่ไหมครับเราเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ แล้วคนนี้ก็กดดูจอแล้วกดรีโมทยิงเลยนะครับ แล้วกดรีโมทยิงจะมีรีโมทอีกตัวหนึ่งนะครับ กดยิงไป ก็จะเห็นประมาณนี้
36 63 2ตัว
3 3 6สมมติ
ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับตัวนี้ผมมารีวิวฝาใบนี้เป็นฝาวัดดวงไม่ใช่ฝาจอนะฮะ นะฮะ
เป็นฝาวัดดวงต้องใช้เล่นกับฝานี้นะครับแล้วตัวยิงของเราสามารถยิงทะลุเข้าไปในฝาได้พี่น้องทางใต้นะครับพี่น้องทางใต้ที่นิยมเล่นฝาพวกงานพลาสติกเนี่ยผมแนะนำเลยแผลนี้คือเล่นไม่ต้องกลัวไม่มีหลักฐาน ทุบอะไรมาไม่เจออยู่แล้วตัวเนี้ยทุบอะไรมาไม่เจออยู่แล้ว
นะครับ แล้วตัวยิงตัวนี้เนี่ยนะครับแปลงเป็นโทรศัพท์หรือแปลงเป็นซองบุหรี่นะครับก็ได้นะครับ หรือลูกค้าลองเสนอมาครับว่าอยากให้แปลงเป็นอะไรถ้าเกิดทำได้ก็ช่างบอยจะจัดการให้ฮะ
ตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้คือเทคนิคการเล่นเนี่ยคือให้โทรศัพท์ตัวเนี้ยโทรศัพท์หรือถ้าเกิดเป็นซองบุหรี่ก็ถือซองบุหรี่ไว้ใกล้ก็ได้ถือไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะยิงเข้าไปทะลุของมันเอง
เราไม่ต้องยิงทุกเปิดนะครับคืนหนึ่งเห็น4เปิดนี่ก็ต่อ 100% แล้วครับนะฮะนอกจากจะทำเป็นใส่โทรศัพท์แล้วเนี่ยทางร้านเราเนี่ยสามารถดัดแปลงเป็นซองบุหรี่นะครับยิงสัญญาณเข้าฝาเนี่ยเห็น3ตัวตรงแน่นอน
เล่นไปเราอยากยิงเมื่อไหร่เราก็กดยิงคือพอยิงเข้าไปมันก็เหมือนตาเปล่าเรามองทะลุเข้าไปอยู่แล้ว ขอให้โทรศัพท์ตัวนี้เป็นตัวยิงแล้วกดดูจอแค่นั้นเอง เห็นไหมครับแบบเนี้ยมันเหมือนตาเปล่าเข้าไปไหมครับ
บาง ในกล้องอาจจะไม่ ชัดเจนเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าเนี่ยโอ้โหโคตรชัดนะฮะ
อันนี้คือแผลใหม่ที่ช่างบอยอยากเอามาฝากแฟนเพจนะครับใครไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้นะครับคลิปที่มีแผลใหม่เล่ห์เหลี่ยมการกลโกงอะไรใหม่ๆแบบนี้ ลองกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้เพื่อจะได้เวลากดกระดิ่งไว้เวลาผมลงคลิปนะครับช่างบอยลงคลิปจะได้ขึ้นแจ้งเตือนนะครับขึ้นแจ้งเตือนจะได้มาดูเป็นคนแรกๆความรู้เราได้รู้เป็นคนแรกเราเป็นต่ออยู่แล้วนะครับเราเป็นคนเล่นเราเป็นคนเล่นเรารู้เยอะเราก็ได้เปรียบเขาเยอะนะครับ
นะครับผม นะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้นะฮะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม